ดีดีกับแก๊ปเวลาไม่ได้ด้วยเอ้ยมีสวยัวปิดแอร์ก่อนนะไม่ไหวละตัวปดแอร์วันนี้น่าจะทำงานอย่าบอกเล เออูยังไม่เ้หะตัะไยีอะไรครับยีอะไรไยีอะไรเดียไหนดูหน้ากลุ่มสีเจ็้สีไม่เห็นเอเนี่ยอ้วนผิวอะไม่ใช่นี่เยกล้าค้างบ้านไม่ได้เฮ้ยกลัวค้างบ้านด่าไม่ต้องตีหรอกครับแค่ตีไม่ได้ไหนะไม่เ่เลย ไม่เห็นมีเลยหน้ากลุ่มเสียงเป็นไงหน้ากลุ่มไม่มีหรอไม่ม่ไม่ไมไอ้เฮี้ยนี er ่แม่งชึกจังวะตาใส่หนึ่งไม่ดีหอไอ้เียแอดยิงกูไหนอ่ะไ,ไ,ไม่เห็นมีเลยหน้ากลุ่มอะ่ะมีดิหุบปากเอาอคือกลัวแล้วเว้ย ถ้าใครเก็บสมัยได้ร้อนพ่ร้าใ้อกวสายนึงหนึ่งสายสองสวยบีสวยสายสาสวยพีสวยล็อกเลยไหมล็อกผลเลยไหมร้อนจัดพวกร้อนจัดเลย ถามหน่อยถามหน่อยูเถาม่หน่อยอะไรหนึงสองไอ้เีม่เห็นมี้เออลิซเอาทายสันว่นาหยิบิ้กรจุกเก่งอาจริงว่าไมตักรถตักมกักมากอาไม่ติดสักอันเลยโคตรมัน

Cái gì ra mấy đây vậy? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì thôi. Để không bỏ

เดีย๋ยวลู่ลู่ไม่ซักปูไอยคับ